เอาเมืองกบ อ่ะพี่น้องพามาเมืองกบเด้อคลิปนี้ ผมเพิ่นเลี้ยงไว้ตั้งแต่ ปีกาย อะไรบ้าง เพิ่นเอากบว้าย โอ้ยกบไหม เตรียมจะไข่แล้ววะ คน อ๋อปล่อยเป็นร้อยตัว แล้วจับกินไปจับขายไปเรื่อย นี่มันนี่ นี่กบได้นี่ โอ้ยกบ น้ำมันนี่ มีหยัง อยู่ใส่เบิดบอกหอย นี่จะเป็นบอกหอยแต่ไปใส่เบิด มีหมองเลี้ยงกบไว้ ว่านี่ก็เป็นปลาบักนาว บักนาวเก่าก็บ่ได้เบิ่ง ดูแลปานใด ปล่อยไว้บ่ได้แต่งตัดกิ่ง แต่แต่มันสิเป็นไป แต่งกิ่งสิโล่งแน่ บางทีก็บ่เบิ่ง ผักสวนครัว นี่คอกไก่เด้นี่นี่ผีไก่ นี่พริก เอานะบ้งซื้อ กินมาพริกก็มีกิน มาพริก ปลาตู นี่ก็ ปลามอน อันนี้ถือว่าเบิ่ง เขาเอ่ยว่าธนาคารน้ำนะ นี่บักฮุงนี่นี่ ปาดบักฮุงไหม นี่ไว้ตามห้วยกินสุกแล้วเนี่ย โอ้พี่น้องบักฮุง ว่านะ ฝ่ามือว่านะ บักฮุง อันนี้เขาเรียกว่าธนาคารน้ำ เป็นที่ขุดลงไปประมาณ เมตรหนึ่ง ขุดหลุมลงไปประมาณเมตรหนึ่ง เอาก้อนหินลง เอาเศษไม้ลงเอาขวดพลาสติกให้ใส่น้ำไว้ เศษไม้เศษ ขยะอิหยังลงไว้ สลับกันไปก้อนหินแน่เศษไม้แน่ ขวดน้ำ ใส่น้ำแน่ อ่าแล้วก็ คุ้มด้วยผ้าแยงผ้าเขียวนี่ นะครับ แล้วก็ต่อท่ออากาศขึ้นมา ต่อท่ออากาศขึ้นมาก็จะเป็นหลุม อยู่ใต้ใต้นี่ นี่ท่อประมาณสองนิ้ว เป็นหลุม แต่ว่าธนาคารน้ำ มองนี่ก็สิอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นเพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำมาละแวกนี่ น้ำมาละแวกนี่เมื่อสิลงลงไหลลงมาร่วมกันหมองนี้ ก็สิเก็บน้ำไว้ เก็บน้ำไว้หมองนี้ก็สิบ่แห้งแล้ง มีไผ่ตัวหอม โอ้ไก่เมลูอ่อนมาเว้ย ไก่เมลูอ่อน กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ เลี้ยงลูกผ้ากิน แล้วไปใส่แน่ ไปเบิ่งสวนครัว อันนี้เหล่าไก่ ตะกี้กับว่ามีอันนี้หรอก บัดนี้ก็ เอามากัน แมง นี่ก็อีกแม่หนึ่ง ว่านะ แม่หนึ่ง กำลังออกแม่แพร่ลูก ต้นนี้ล่ะ ก็จะเป็นบักโตน ออกหน่วยไป โอ้หน่วยนี่มันตายตัวนี้ นี่เด้ นี่บ่ โอ้ยมาตัดบักต้นทั้งบักหยัง บักน้ำ มาปิดกับว่าตัดขวนคือตัดหน่วยไป โอ้ยบักน้ำ เนี่ย บักนาว ปกติอันนี้มันคือตามฤดูกาล ตามฤดูกาลนี้ก็เรียกว่า ออกดอกนี่เนี่ย บ่โฟกัสอีกเนี่ย เนี่ย เขาเรียกว่าดอกตามฤดูกาล มันก็จะไปออก หน่วยที่ช่วงหนา พฤษภา ออกหน่วยหนาพฤษภาหนาฝนก็สิบักนาวกับเขาสู่ปกติก็คือ ตามฤดูกาลคือราคาก็บ่แพงปานใด แต่ว่าคันนอกฤดูกาลก็คือต้องออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา เราจะมาเก็บผลผลิตช่วง มกรากุมภามีนามีนาเมษา ก็สิได้ราคา ได้ราคา แพงกว่า เกษตรกรผู้เพิ่นเฮ็ดมะนาวนอกฤดูก็สิเฮ็ดให้มันออกช่วงหน้าแล้ง โลหนึ่งก็เป็น เจ็ดสิบแปดสิบบาทฮอดร้อยก็มีต่อโล แต่ว่าขนาดปกตินี่ ราคาก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบบาท ลูกละสองลูกบาทก็มี ลูกละบาทก็มีเต็มที่ลูกละสองบาท แต่ว่าหนาแล้งเนี่ยโอ้ลูกละเกือบสิบบาท เพราะว่ามันออกยากหนาแล้ง หาเขามาเบิ่ง สวนครัว นี่ดิ สวนครัวก็มีหยังมีผักปลูก โอ้ ลูกม่อนนี่นี่ ลูกม่อนเมอรี่ไว้เขาว่า ลูกม่อน นี่ไผมากินลูกม่อน ม่อนลูกม่อนนะเอิ้น นี่มักน้ำ นี่รอบนอกสวนก่อนนี่ พอปลูกได้กินได้ไม่ต้องซื้อ เนื่องจากว่าหน้าแล้งเนาะก็บ่มีหยังหลายปานใด ทางหลังก็จะเป็นสวนเขาเจ้าปลูกต้นยูคา นี่ นี่ดิ โอ้นี่คือสิบ่ได้เอาไปเฮ็ดกินดอกนี่คือสิไปแต่เป็น โอ้ยต้นเป็นพันธุ์ไว้เอาเม็ด ปูนข้างนอกนี่ นี่ บักน้ำบักน้ำเต้าปูปลา น้ำเต้าปูปลา อันนี้ว่าเขีย มะเขีย นั่นนี่จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกว่ะ ข้างในก็เป็นบัก เขียกันบักเขียนี่ผักตบ เป็นปลาดุก มีผักคะน้าพร้อม ต้นนี้ต้นหยังเนาะคุ้นๆเด้นี่ เอาไปเฮ็ดกินหมดเหรอ ทยอยปลูก ต้นไม้ หลายนี่นี่ตะกี้ ปลาดุก ปลาดุก บางทีสิแม่นปลา ปลานิ่น ปลาดุกกินสัตว์กิน สัตว์ด้วยกันแต่ถ้าปลานิ่นนี่ ปลานิ่นนี่เป็นสัตว์กินพืช นี่มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอม ปลูกหลายปียังแล้ว ต้นยังซ้ำนี่อยู่ เอาคลิปนี้จบซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตาม ช่องให้ได้เด้อช่องน้องใหม่ YouTube ไลค์สาดี LikeSaradee Channel นะครับ ตะกี้เป็นป่าบักนาวเก่า นี่เดี๋ยวบักนาวก็ บ่ได้ ดูแลปานใด ก็ได้เหลือ เท่าที่เห็นนี่แหละ นี่ แต่ก่อนทำมะนาวนอกฤดูนะครับประมาณสองร้อยยี่สิบร้อยวงบ่อ ทำมะนาวนอกฤดู วันนี้ก็เลยต้องล้มเลิกไปเพราะว่าสร้างบ้าน เพิ่มเติม มีสร้างเราใกล้เพิ่มเติมก็เลยต้องเอาต้นบักนาว ส่วนนี้ออก เป็นบักนาวนอกฤดู ก็รอเบิ่งสถานการณ์นะครับ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปเฮ็ดแนวอื่นแนวใด อ่ะขอบคุณที่ให้การรับชมและก็ติดตาม คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ